สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา Pick a Deck Pick a Card นะคะ ดูดวงทายใจในหัวข้อที่ว่า ฟังดีๆนะคะ ในหัวข้อที่ว่า คนรักเก่ากลับมาในวันที่เรากำลังเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนแหม่คนรักเก่าเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน บางทีคนรักเก่ามันก็จะมีอดีตที่ฝังใจในด้านอบอุ่น มันก็ยังตัดไม่ขาด คนรักใหม่ก็แสนดีเหลือเกิน แล้วเราอะอยู่ตรงกลางเราควรจะเดินหน้า move on ไปข้างหน้าหรือจะ return ความรักครั้งใหม่ ครั้งเก่าเนี่ยดีนะคะ ถ้าใครตกในสถานการณ์แบบนี้ บางครั้งคุณอาจจะตัดสินใจแบบไม่มั่นใจ ใจไม่นิ่ง ใจตัดสินใจแบบยังไงดีมันบอกไม่ถูก ถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณมาดูคลิปนี้ คุณอาจจะได้แนวทางจากโชคชะตาบ่งบอกคุณก็ได้ว่า ถ้าคุณเลือกแบบนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เลือกแบบนี้ผลลัพธ์อาจจะเป็นยังไง ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ มองกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้า มีทั้งหมด3กองด้วยกัน สีชมพู สีดำ แล้วก็ดาว ชมพูดำดาว เอาแบบนี้ละกันนะคะ ชมพูดำดาวนะคะว่า อธิษฐานเลยว่าตอนนี้ คนรักเก่ากลับมาในวันที่เรากำลังเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ก็ยังไม่ได้คิดจะเริ่มอย่างจริงจังตอนนี้เหมือนกำลังจะรู้สึกพิเศษ แต่คนรักเก่าดันกลับมา เราควรจะทำยังไงดี ตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่หมอวาสให้เวลา 5 วินาทีค่ะ เชิญค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเลือกกองไพ่หมอวาสจะ ทำนายกองดาวก่อนค่ะ เก็บกองสีดำนี้นะคะ เราจะมาดู กองดวงดาวกันก่อนดีกว่านะคะว่าคุณจะได้คำตอบอะไรจากโชคชะตา คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะคะ มันจะยิ่งยืนยาวนานไปตราบใดที่โชคชะตาจูนคุณให้มาติดกับคลิปนี้ นั่นแสดงว่าเขาต้องการสื่อสารกับคุณ และให้คำตอบแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ คนที่เลือกไพ่กองดาวนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนรักเก่ากลับมาในวันที่เรากำลังเริ่มต้นใหม่ เราควรจะตัดสินใจอย่างไงดีนะคะ โอ้โห จะตัดสินใจยังไงล่ะคะ ไพ่ก็บ่งบอกชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ให้ใช้สติค่ะ ให้นิ่งๆ ใช้สติ มองเหตุที่เป็นอดีตที่ทำให้เลิกกัน และมองเหตุที่เราจะไปข้างหน้ากับคนใหม่ที่เรากำลังเริ่มต้นศึกษา นี่แหละค่ะไพ่ใบนี้นะคะ คุณไม่สามารถที่จะเห็นแก่ตัว หรือเก็บเอาไว้ทั้งสองคน เป็นแนวทางของคนที่ว่าเอ้ยเก็บไว้ก่อน หรือชะลอการตัดสินใจไว้ก่อน หรือเก็บเอาไว้ทั้งสองคน เผื่อว่าคนนี้คุยกันได้ดี คนก็อาจจะไม่เอาคนเก่า แต่ถ้าคนใหม่คุยกันไม่ได้ดี เอาคนเก่าดีกว่า เนี่ยแหละค่ะ ไพ่เป็นแบบนี้ เอาจริงๆ คนที่เลือกกองนี้เหมือนกับจะตัดสินใจไม่ได้ในการเลือกที่คนใดคนหนึ่ง และเหมือนอยากจะเก็บเอาไว้ทั้งสองคนโดยอาจจะให้บทบาทของคำว่าเพื่อนทั้งคู่ ซึ่งคนทั้งคู่ไม่รู้ว่าคุณคิดแบบนี้ และก็ไม่รู้จักซึ่งกันและกัน คุณก็เลยกลายเป็นคนที่บอกตรงๆว่าเก็บเขาไว้ทั้งสองคนแบบคิงเหรียญ คือมองทุกสิ่งทุกอย่างมีเหลือเผื่อขาด เขาเรียกว่าเหลือเผื่อขาด นั่นหมายความว่า มีมากดีกว่ามีน้อย มีหนึ่งมีสองดีกว่ามีหนึ่งอย่างน้อยเสียอีกคนนึงไปได้อีกคนหนึ่งก็ยังดี ถ้าคุณคิดแบบนี้หมอวาดบอกเลยนะคะว่า คุณจะมีความสุขได้แค่ชั่วประเดี๋ยวประดาว มันเป็นลักษณะของไพ่เนี่ยแหละค่ะ ของ3คน มันจะเป็นลักษณะของความสุขที่มันแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แต่ The Moon คุณก็จะกลับเข้ามาคิดแล้วก็วิตกกังวลนะคะ และสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันจะกลายเป็นดาบทิ่มแทงความรู้สึกของคุณเอง คุณสามารถที่จะ control ได้ คุณสามารถที่จะวางแผน เขาสองคนไม่รู้จักกันหรือคงไม่ได้เจอกัน แต่คนที่คิดมากก็คือคุณ และคนที่ ทำให้มันเป็นปม มันก็คือคุณเช่นเดียวกันนะคะ คุณต้องคิดที่ดีว่าคุณอยากจะเก็บเอาไว้ หรืออยากจะ move on หรือว่าอยากจะกลับไปที่อดีต หมอวาดอยากเตือนนิดนึงนะคะ หนังสือ ถ้าเล่มเดิมเคยอ่านแล้ว ปัญหาเดิมๆ การจบแบบเดิมๆ อาจจะเกิดขึ้น เพราะคำตอบมันเคยออกมาแล้ว แต่ก็ไม่แน่นอนเสมอไป เพราะว่าหนังสือเล่มใหม่ที่เรากำลังจะอ่านก็คือการเรียนรู้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือจะอ่านจนจบเล่มเราก็ไม่รู้ก็เหมือนความรักครั้งใหม่นั่นเอง แต่การที่คุณที่เลือกไพ่กองนะคะ ดวงดาวแบบนี้แล้วตัดสินใจว่าจะเก็บเอาไว้สองคนเป็นคำตอบที่หมอว่ารู้สึกว่ามันออกมาจากส่วนลึก คุณไม่ต้องการตัดใครคุณอ่านบอกว่าคบไปเป็นแบบเพื่อนก็ได้หมอวาดขา มันก็ไม่เห็นจะเป็นไรเนาะคนนี้อีกทางหนึ่งคนนี้อีกทางหนึ่งซึ่งคนหนูก็ไม่รู้ว่าความรักครั้งหน้ามันจะเป็นยังไงมันจะลงเอยหรือเปล่าอย่างน้อยก็มีคนเก่าบอกได้เลยค่ะว่ามันจะเป็นความสุขแค่ช่วงประเดี๋ยวประดาวสุดท้ายคนที่ทุกข์ที่สุดก็จะเป็นคุณเพราะมันยากนะคะโลกใบนี้นะคะมันไม่ได้กำหนดให้ความรักมันเกิดเป็นเลขคี่มัน1ก็ไม่ได้3ก็ไม่ได้ความรักมันต้องเป็น2แล้วก็ต้องเป็นเลขคู่ด้วยนะคะ คุณต้องเป็นคนเลือกและหมอวาดมองว่าคุณจะเลือกที่จะไปต่อนั่นหมายความว่าคุณจะเลือกที่จะคบคนใหม่ค่ะเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่า คุณรู้สึกว่า ปัญหาเนี่ยมัน ไม่แน่ เพราะคุณมองว่าถ้าคนเก่าเคลียร์จบ เคลียร์สำเร็จว่าจะไม่ทำแบบนี้แล้ว นิสัยเราจะปรับเปลี่ยน แล้วเป็นการฆ่าโทษให้อภัย คุณก็อาจจะกลับไปหาคนเก่า ถ้าคนเก่าสามารถเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณมองเห็นได้ แต่หมอว่าอยากจะเตือนว่า โอกาสที่จะเปลี่ยนมันมีค่อนข้างน้อย เพราะว่าเขาก็เป็นดาบ คุณก็เป็นดาบ และคุณก็เคยเป็นดาบ คือมีอารมณ์ใส่กัน คือมีความโมโหใส่กัน คือเคยมีวาจาที่กระแทก หรือว่าทำให้เจ็บช้ำน้ำใจเกิดขึ้นมาแล้ว ซึ่งคุณก็กลัวว่ามันก็จะหมุนเวียนกลับเข้ามาอีก แต่ไพ่ตอนจบเหมือนคุณจะเดินหน้าเนาะอ่ะหมอวาสขอบอกเลยว่าคุณจะ move on คุณจะออกจากคนเก่านะคะ และไปตั้งต้นตั้งหลักเรียนรู้กับคนใหม่ของคุณที่กำลังก้าวเข้ามาในชีวิต ดังนั้นคนที่เลือกไพ่กองนี้ถึงแม้คนเก่าจะรักษาสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะ คุณก็จะต้องคิดบวกลบคูณหารอย่างถี่ถ้วนโดยไม่ได้เอาความรักมาผสม คุณก็จะบวกลบคูณหารแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยนิสัยพื้นฐานของเราแต่ละคนเนี่ยของคนเก่ากับคุณเนี่ยมันเป็นดาบคือมันแข็งทั้งคู่ บททะเลาะกันก็แข็งแรงทั้งคู่ ใจแข็งทั้งคู่ มีความเป็นตัวเองเขาเรียกว่ามีความเป็นตัวตน มีความเป็นตัวเองสูง มันก็เลยทะเลาะกันแบบนี้ หมอว่าคุณจะ move on ค่ะ แล้วคุณจะไม่ return กลับไปหาความสัมพันธ์ที่เป็นอดีตแล้ว ถึงแม้ว่าอดีตจะกลับเข้ามานะและปัจจุบันนี้ก็พยายามจะเวียนหรือตามตื้อคุณนะคะ เวียนหรือตามตื้อหรือทำในสิ่งที่ดี พยายามให้คุณนึกถึงคำความสุขที่เคยพัดผ่านมา ขอความเป็นธรรม ขอการแก้ตัวจากคุณอีกครั้ง แต่สุดท้ายคุณมีหัวพาณิชย์ค่ะ ตอนแรกเหมือนจะเก็บเอาไว้ แต่พอคุณได้ตระหนักดีแล้วก็คิดมากมากๆ คิดแล้วคิดอีก สุดท้ายคุณเลือกที่จะเก็บเอาไว้แค่คนเดียวก็คือคนตัวจริงของคุณ และปล่อยอดีตให้มันผ่านไป เพราะว่ามันจบไปแล้วก็ให้มันไหลไปตามสายน้ำนั่นแหละก็ให้มันอยู่ในโหมดของความทรงจำและคุณก็เลือกที่จะ move on แล้วก็ เลือกที่จะ คบหากับคนใหม่ค่ะ และเรียนรู้กับคนใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็ยอมรับว่าถ้าคนใหม่เนี่ยคุณโตขึ้นเลยนะคะ ถ้าคนใหม่ไม่โอเค ก็ไม่เป็นไรชีวิตนี้ฉันอาจจะต้องเดินทางอีกก็ได้ในเส้นทางของความรัก คุณก็จะเดินทางต่อไป เพราะคุณเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถอยู่ในตัวอยู่แล้ว จึงไม่ค่อยกังวลอะไรเรื่องของการเริ่มต้น ที่จะเรียนรู้ คุณรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่คุณจะไม่ฝืนแล้ว เพราะว่าคนที่เป็นอดีตคุณให้ใจเขามาก แล้วคุณก็เหมือนตั้งใจที่อยากจะมีความสุขร่วม การลงทุนร่วม หรือว่าการอยากใช้ชีวิตยาวๆอยู่ด้วยเขา แต่สุดท้ายเมื่อเขาไปมีคนอื่น ขอใช้คำนี้เลยนะคะ หรือว่าเขาปันใจจากคุณไปแล้ว เขาจะมาขอโอกาส มันจะเป็นเหตุและผลว่าคุณควรมองอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองดาวนี้รับรองค่ะ คุณ move on แน่นอน และคุณค่อนข้างที่มั่นใจในตัวเอง ที่จะคบหาคนใหม่ ถ้าคนใหม่มีปัญหาคุณก็สามารถที่จะเปิดใจและเรียนรู้รักครั้งใหม่ได้อีก คุณเป็นผู้หญิงเก่งคนนึงมีความมั่นใจในตัวเองหมอว่าเชื่อว่าคุณจะเดินเส้นทางนี้ได้อย่างแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ และในกรณีที่สมมติว่าคนที่มาดูคลิปนี้เป็นสุภาพบุรุษหรือเป็นเพศที่3นั่นหมายความว่า คนที่คุณอธิษฐานถามอยู่ว่าเนี่ยคนเก่าเนี่ยจะกลับมาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน สรรพนามไป ความหมายก็คงเหมือนเดิมคือ ไม่ว่าผู้ชายที่ดูคลิปนี้อยู่ คุณก็จะคบกับผู้หญิงคนใหม่ หรือว่าเพศที่3มาดูอยู่ คุณก็คบกับคนคนใหม่ของคุณนั่นเองค่ะ ไปต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมอวาสด้วยนะจ๊ะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกองไหนที่หมอวาสจะเลือกตอบ หมอวาสนี่คราวนี้มาแปลกเนาะ ปกติจะนับ1นับ2นับ3นะคะ วันนี้หมอวาสอยากจะหยิบกองไหนมาอ่านก็หยิบมา เรามา กองที่จากราศีคนที่เลือกกองสีชมพูนะคะ ว่าหัวข้อว่าคนรักเก่ากลับมาในวันที่เรากำลังเริ่มต้นใหม่ กลับมาทำไมเนี่ย มาสร้างความหงุดหงิดใจให้กับเราทำไมเนี่ย มันอยู่ที่คุณค่ะ ใจแข็งคุณก็รอด ใจกระจอกคุณก็อาจจะเจ็บเหมือนหนังสือเล่มเดิมที่อ่านจนหน้าสุดท้ายแล้วก็ได้เนาะ แต่ก็ไม่รู้ค่ะ การตัดสินใจในเรื่องของความรักมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนเนาะ เรามาดูกันคนที่เลือกกองสีชมพูนะคะ ว่าดวงของคุณเป็นยังไง จะเลือกคนเก่าหรือเลือกคนใหม่นะคะ The Empress โอ้แม่พระใจดี โอ้โห มีความใจดีมากค่ะ Two of Cups เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สองใบยังตัดสินไม่ได้เลยค่ะ Queen of โอ้โห คุณนี่ใจดีมากๆ ถ้าการจบกันครั้งนี้ โอ้โห อ้าว นึกลุ้นแทบตาย เดี๋ยวนะคะ ขอดูอีกกองหนึ่ง อ้าว ขอดูซิจะมีใบนั้นไหม โอ้ คนที่เลือกไพ่กองนี้บอกได้เลยค่ะ คุณจะ เอาคำตอบเลยนะ คุณจะ move on ค่ะ นั่นหมายความว่าคุณเลือกที่จะเรียนรู้และคบหากับคนคนใหม่มากกว่าที่จะกลับไปลุ้นรักกับคนคนเก่า เพราะคุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งเก่าคุณทุ่มเทมากๆ แล้วคุณก็ใจดีใจเย็น แล้วคุณก็เป็นผู้ยินยอม ยอมเจ็บ ยอมใจตามใจเขามาโดยตลอดนะคะ แล้วคุณก็รู้ว่าสุดท้ายเนี่ย เขาก็ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค ไม่สบายใจ และความรักนี้มันก็จบกันไป มองว่าคนรักเก่าของคุณที่เลิกลากันไปเนี่ย มันน่าจะมาเหตุและผลของหนึ่ง ผิดแล้วแก้ตัวแล้วคุณสงสารก็เลยขอให้อภัยหรือว่าโกหกอะไรคุณสักอย่าง หรือว่าไม่ซื่อสัตย์หรือพูดปดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง มันทำให้คุณรู้สึกแบบ โกรธมากๆทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำผิดอะไรแล้วคุณก็เป็นคนดีมากๆด้วยเพราะฉะนั้นนะคะหมอวาดมองว่าแฟนของคุณไม่ซื่อสัตย์หรือว่า คือยังมีอารมณ์เจ้าชู้แต่คบไม่เป็นตัวเป็นตนนะคะและคุณก็ใจดียอมมาโดยตลอดเหมือนบท เมียหลวงที่รักสามีบูชาสามีแต่เราไม่ถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าคุณมีความเป็นราชินีดาบเพราะฉะนั้นคุณมีความใจแข็งยอมจนสุดใจ ยอมรู้จะยอมยังไงให้อภัยไม่รู้จะให้อภัยกี่รอบคือใจดีก็แล้วอะไรก็แล้วสุดท้ายเมื่อมันเต็มกลืนมันถึงจุดพีคของความรู้สึกคุณก็เลือกที่จะตัดและเลิกอย่างถาวรกว่าจะเลิกได้คุณก็คิดแล้วคิดอีกความรักที่คุณมีต่อเขาเอ่ยความสงสารเขาความเห็นใจความรู้สึกเกี่ยวกับอดีตความทรงจำมันทำให้คุณยังอยู่ที่เดิมจนกว่าจะเลิกคือนานกว่าจะเลิกถ้าเป็นคนอื่นเขาบอกเฮ้ยแกฉันเลิกแหละแต่คุณไม่เลิก นะคะทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจคุณสักเท่าไหร่แต่เพราะว่าคุณรักเขาไงนะคะและถามว่าดวงของคุณนั้นเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมีคนรักครั้งใหม่ใช่ไหมใช่คุณเลือกที่จะเรียนรู้รักครั้งใหม่คุณยังมีดวงของความรักวนเวียนสถิตรอบๆตัวคุณอยู่นะคะคุณมีโอกาสเจอรักแท้นะคุณมีโอกาสเจอความรักที่หอมหวานจนถึงขั้นแต่งงานยังมีโอกาสค่ะเพราะฉะนั้นถ้าระหว่างนี้นะคะแล้วคุณโฟกัสที่คำถามที่ว่าคนรักเก่ากลับมาในวันที่เรากำลังเริ่มต้นใหม่คุณก็ช่างเหอะก็แล้วแต่จะกลับมาก็ไม่ว่ากันแต่อย่าล้ำเส้นก็แล้วกันเพราะคุณมีความ ไม่โอเคแล้วและจริงๆแล้วเพื่อนของคุณก็ไม่โอเคกับการกระทำของอดีตแฟนของคุณด้วยและคุณก็มองว่าเวลาที่คุณเสียใจเจ็บช้ำน้ำใจก็มีแต่เพื่อนที่ปลอบประโลมคุณก็เลยเริ่มที่จะเชื่อเพื่อนจากแต่ก่อนที่ไม่เชื่อเนาะเริ่มที่จะเอ็นเอียงมาเชื่อเพื่อนและเริ่มที่จะ ไม่โอเคกับความรักครั้งเก่าแม้ว่าจะสงสารเขาในใจลึกๆแม้ว่าเขาจะอ้อนวอนแม้ว่าเขาจะชักแม่น้ำทั้งห้าสุดท้ายคุณก็เลือกที่จะไม่ไปต่อกับเขาเลือกที่จะเดินหน้าจะไม่ return ไม่ถอยหลังกลับคุณจะไม่แล้ว คุณทำดีที่สุดแล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองได้ทำดีที่สุดแล้วและเวลานี้ ในเมื่อคุณไม่ให้เกียรติในความรักของเราคุณก็ไม่สมควรที่จะได้รับเกียรติในการยืนเคียงข้างฉันในเมื่อคุณเลือกที่จะเจ้าชู้หรือว่าจีบผู้หญิงไปทั่วยังไม่หยุดยังไม่พอถึงแม้จะมีฉันเป็นตัวจริงหรือแม้จะให้อภัยสักเท่าไหร่สุดท้ายคุณก็เลือกที่จะเป็น The Star กับ The World ก็คือหยุดพอละฉันจะกลับมาเป็นตัวเองกลับมาเป็นคนของฉันเวลาที่ผ่านมาฉันทุ่มเทให้กับคุณมันดูไร้ค่านะคะไพ่ยังบ่งบอกว่าคุณจะกลับมาโฟกัสที่กลุ่มเพื่อนสนิทมิตรสหายการทำชีวิตการทำเป้าหมายให้ตัวเองประสบความสำเร็จถ้าความรักครั้งใหม่นี้ดีมันก็อาจจะถึงขั้นแต่งงานไปเลยก็ได้คุณก็มองว่าเป็นแบบนั้นนะคะเพราะคุณจะทำให้ดีที่สุดและจะทำไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำเดิมคุณเป็นคนรักใครก็จะรักจริงเลยนะคะไพ่ใบนี้คือคุณจะมองว่าอดีตที่จะพยายามที่จะกลับเข้ามาหรือฟื้นความสัมพันธ์ของคุณ คุณจะมองว่าเขาเข้ามาลุกลาน หรือว่าล้ำเส้นในความเป็นส่วนตัวของคุณจบแล้วไม่จบเลย จะบอกก่อนนะคะ ผู้ชายที่เลิกกับคุณไป เขาจะมีจริต เขาจะมีอารมณ์เสียดายคุณตอนหลัง เขาจะมีอารมณ์ว่าเฮ้ยเสียดายว่ะ ไม่น่าเลิกกับผู้หญิงคนนี้เลย หมอว่าทำไมพูดแบบนี้เหมือนจะชมคุณเหรอ ใช่ คุณมีดีอ่ะ มีดีให้เขาเสียดาย คนเราบางคนไม่จำเป็นต้องดี 100% ไม่ต้องแบบว่า โอ้โห เป็นจากกัลยาณี แต่ในส่วนความดีที่ผู้ชายคนนึงเห็นน่ะ มันหาไม่ได้จากคนอื่น มันเป็น limited edition ในนิสัยของคุณน่ะ เขาก็จะรู้สึกว่าเสียดายว่ะ เฮ้ย ต้องกลับไปง้อสักที หรือว่าเขายังรักเราอยู่หรือเปล่า หรือในอีกกรณีหนึ่งคิดแบบติดลบคือ อดีตของคุณไปไม่รอด เป็นจังหวะของคุณกำลังจะเริ่มต้นผลิดอกออกผลในการคบหาคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันเป็นช่วงเวลาที่คู่ของอดีตแฟนของคุณกำลังล่มสลายก็ได้ เวลามันเหลื่อมล้ำกันไงคะ จังหวะที่เขามีความสุขคุณกำลังใจสลาย จังหวะที่เขาล่มสลายในความรักคุณกำลังผลิดอกออกผลกับคนรักใหม่ ก็ไม่แปลกที่เขาจะต้องกลับมา และก็ดีใจด้วยที่คุณจะไม่ return จะไม่หันหลังกลับไปที่อดีต หนังสือเล่มเก่าจบยังไงก็คงจะต้องเป็นแบบนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แถมคุณจะรำคาญบล็อกเบอร์อีกต่างหาก ไม่สนใจผู้ชายคนนี้ ไม่สนใจคนคนนี้ที่เป็นอดีตอีกแล้ว คุณจะเดินหน้าแล้วค่ะ ดีไม่ดีคุณอาจจะมีความรักครั้งใหม่ คุณจะวางความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นใน step ของคำว่าเพื่อนก่อน พอดูแล้วคุณจะโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น ปฏิบัติ ปนเปื้อ ความสุข ใช้ของดี ทำตัวเองให้สวยงาม ทำตัวเองให้กลายเป็นแบบดาวเด่น คือคุณจะพัฒนาตัวเองศักยภาพ เปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ เปลี่ยนการแต่งเนื้อแต่งตัวไม่ใช่เพราะว่าให้คนรักเก่าเสียดาย แต่เพราะว่าคุณรักตัวเอง หมอวาสเลยเชื่อว่าความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย มันจะอยู่บนพื้นฐานของการ save ตัวเองด้วย แล้วก็จะค่อยๆรักจะไม่ผลีผามรัก แล้วก็จะค่อยๆเรียนรู้ จะไม่พยายามชี้ชัดว่าคนนี้ต้องเป็นแฟนฉัน เพราะคุณจะรักตัวเองมากขึ้นค่ะ ดีไม่ดีเขาเรียกว่ารักชีวิตโสดด้วยซ้ำไป ไม่โสดแล้วมีความสุขกับหมอวาด หนูก็เลยขอโสดแต่มีคนคุยแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะคือคำตอบของคนที่เลือกไพ่กองสีชมพูจ้ะ ไปต่อนะคะ เราไปต่อกันที่กองสุดท้ายกองดำ หมอวาดเรียกซะสีดำเลยเนาะ เรามาดูกันที่กองสุดท้ายค่ะนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนรักเก่ากลับมาในวันที่เรากำลังเริ่มต้นใหม่ ไอ้ยา จะกลับ เราจะเอาไงดีอะ เราจะเอายังไงดีอะ เราจะเอายังไงดีอะ หมอวาดเป็นตัวแทนให้นะคะ จะกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิม หรือว่า จะเปิดหนังสือหน้าใหม่เพื่อเรียนรู้คะ ดูก่อนนะ โอ้โห คุณ อ้าว Six of Pentacles คุณก็รู้เนาะว่าอดีตของคุณเขาค่อนข้างมีใจโลเลเนาะ แล้วคุณก็รู้ว่าของแบบนี้มันเลิกกันยากเนาะ แต่ใจหนึ่งคุณอยากให้อภัยเขาอยากดูซิว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งอย่างที่เขาพูดได้หรือเปล่าการกลับมาของเขาครั้งนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณได้หรือเปล่าคุณแบ่งรับแบ่งสู้พยายามบวกลบคูณหารพยายามชั่งตวงวัดว่าควรหรือไม่ควร ดูจากไพ่เหมือนใจจะอ่อนนะคะพอเห็นไพ่ใบนี้ กรี๊ดสลบค่ะเดท ไม่ใจอ่อนเหมือนจะใจอ่อนยอมพูดยอมคุย จนอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะคนที่เป็นอดีตของคุณอ่ะเฮ้ยเหมือนกับว่าเฮ้ยสงสัยได้คืนดีกับแฟนแน่ตั้ง status เลยว่าได้คืนดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ใจคุณอ่ะมันแบ่งรับแบ่งสู้คืนดีลีไม่คืนดีดีสองดาบก็คือ50-50กับความรู้สึกอยากเรียนรู้ครั้งใหม่ก็อยากความรักครั้งเก่าก็โหคิดมากมายเลยนะ เอาอย่างนี้ค่ะคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณนะ50-50กับตัวเองคุณไม่ คุณตัดเขาไม่ขาด แต่คุณก็รู้ว่าเขาไม่เปลี่ยนตัวเองเขาจะเปลี่ยนแค่ช่วงนี้และสุดท้ายเขาก็จะไม่เปลี่ยนคุณรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเขาหรือว่าในนิสัยบางอย่างที่คุณทะเลาะกันแล้วให้มีปัญหาเลิกกันเนี่ยมันเป็นนิสัยของเขาแล้วก็ คงเปลี่ยนกันยากคุณรู้ดีอยู่แล้วนะคะแต่คุณก็ก้ำกึ่งเพราะคุณยังรักเขาคุณยังมีความสุขในอ้อมกอดของเขาได้อยู่คุณยังรู้สึกมีความสุขเวลาได้อยู่กับเขาบางมุมของเขาทำให้คุณยิ้มได้หัวเราะได้คุณก็เลยยังคงติดในเรื่องของกิเลสภาพลวงภาพเขาเรียกว่าภาพโรแมนติกความทรงจำที่เป็น ความใกล้ชิดความทรงจำที่เป็นการได้ใกล้ชิดได้อยู่ในอ้อมกอดของเขาได้มีความสุขได้ใช้ชีวิตได้ตื่นเช้ามาเจอเขาอยู่ในอ้อมแขนของเขาคุณติดตรงนั้น แต่พอคุณมาบวกลบคูณหารแล้วใจคุณมันค่อนข้างกลัวว่าเฮ้ยจบแล้วคือจบสิ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะบอกได้เลยคุณจะมีเสียงสะท้อนในตัวเองคือสมองกับหัวใจมันทะเลาะกันเองค่ะอีสมองก็เลยจะบอกว่าสมองก็บอกว่าเฮ้ยจบพอ คนเรามันเลิกมันแก้ไม่ได้หรอกแม่สมองดุแต่หัวใจคุณแบบหรือว่าจะเอายังไงดีเรายังรู้สึกอบอุ่นเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายคุณเชื่อมั่นและคุณก็ลังเลไปในตัวนะแต่คุณก็เลือกที่จะ move on ค่ะคุณเลือกที่จะ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอคุณเลือกที่จะโสดดีกว่าคุณเลือกที่จะมองสายรุ้งทิวใหม่สายรุ้ง เส้นที่อยู่เส้นขอบฟ้าเส้นใหม่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อค้นหาความรักครั้งใหม่ความรักครั้งเก่าคุณจึงตอกตะปูฝาโลงเรียบร้อยแล้วนะคะแม้ว่าจะสองจิตสองใจคุณก็ไม่ได้หักห้ามน้ำใจเขาแต่คุณคิดว่าถ้ามีรักครั้งเก่าเอายอมให้อภัยความรักครั้งเก่ากลับเข้ามามันน่าจะทำให้คุณจะต้องคิดมากเหมือนเดิม นะคะ คุณอยากมีความสุขกับการใช้ชีวิต คุณอยากแต่งงาน คุณอยากมีลูก คุณอยากเจอฟ้าหลังฝนที่สดใส เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองนี้ไม่แปลก คุณรักเขาอยู่ แต่คุณเลือกที่จะหยุดและยุติแล้ว เพราะคุณคิดว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และคุณเลือกที่จะคบคนคนใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นสายรุ้งเส้นใหม่ อาจจะเป็นความสุข รูป ในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ คุณเลือกที่จะ move on ค่ะ หมอว่าก็ดีใจด้วยนะคะ บางครั้งคนเราเวลาจะเลิกกันได้เนี่ยมันจะต้องมี มันไม่ใช่ว่าทะเลาะกันหนึ่งครั้งแล้วเลิกเนาะ มันจะเป็นลักษณะของการเลิกกัน เฮ้ย ทำแบบนี้มันต้องมีการทะเลาะหลายครั้งจนเกิดคำพูดที่ว่าเลิกกันเถิด เพราะกว่าจะคบกันตั้งนานแต่เลิกกันนะวันเดียวมันก็เลิกกันแล้วหันหลังกันแล้ว มีคนใหม่กันได้แล้ว เพราะฉะนั้นหมอว่าเชื่อว่ามันต้องมีเหตุการณ์ผันผ่านมาค่อนข้างเยอะ ไม่งั้นคุณไม่ชั่งตวงวัดขนาดนี้หรอก ทั้งๆที่ใจคุณก็ยังรัก แต่ก็สุดท้ายคุณก็ยอมแพ้ให้สมองสั่งความรู้สึกว่าไปพอละพอละความรักเก่ามันเจ็บมันปวดมันช้ำใจ กลับไปก็คงต้องคิดมากเหมือนเดิม ไปหาสายรุ้งเส้นใหม่ดีกว่าความสุข หลังฝนตกดีกว่า ฟ้าฝนมันผ่านไปแล้ว เราไปเจอความสุขที่มันสดชื่นกว่านี้ มันดูเขียวชอุ่ม มันดูหวานชื่น มันดูเย็นใจดีกว่า ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจ แต่หมอเชื่อว่า หมอว่าเชื่อว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ยถูกต้องนะ แล้วแต่คุณนะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ แล้วหมอว่าอยากจะบอกให้ทุกท่านดูคลิปหมอว่าด้วยนะคะ เดี๋ยวหมอว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องใจปันสุข จิตสำราญในเรื่องของการใช้ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่บวก ถ้าคุณรู้ว่าการคิดบวกอ่ะมันมีพลังอำนาจ มันสามารถดึงดูดบางสิ่งบางอย่างให้ในชีวิตคุณได้อย่างมหัศจรรย์และ Amazing อย่าลืมติดตามคลิป playlist ใหม่ๆของหมอวาดด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วย ค่าครูแค่คำว่าขอบคุณหรือแค่แชร์ออกไปหมอวาดก็มีความสุขแล้วก็ยินดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีขอทุกคนมีการตัดสินใจที่มีความสุข และจบลงเอยด้วยความว่าความสุข ความสุขและความสุขค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ